อดีตเลขาธิการอาเซียนย้ำการจัดการปัญหาผู้ลี้ภัยต้องอาศัยหลักมนุษยธรรมเหนือหลักอธิปไตยพร้อมหนุนจุดยืนมหาเธร์ให้อาเซียนกดดันเมียนมาร่วมแก้ปัญหา นาย surin pitsuwan อดีตเลขาธิการอาเซียนกล่าวปาฐกถาในหัวข้อบทบาทอาเซียนในการแก้ปัญหาผู้ลี้ภัย โดยชี้ว่าปัญหาผู้ลี้ภัยในปัจจุบันโดยเฉพาะในกรณีชาวโรฮิงญาเป็นสิ่งที่ประเทศสมาชิกอาเซียนต้องร่วมกันแก้ไขโดยไม่สามารถอ้างหลักอธิปไตยเหนือดินแดนมาก่อนหลักมนุษยธรรมได้ โดยเฉพาะประเทศไทยในฐานะทางผ่านย่อมไม่อาจหนีความรับผิดชอบในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นได้ โดยยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับประเทศไทย และยังเป็นความรับผิดชอบในฐานะส่วนหนึ่งของประชาคมโลกด้วย
แต่อาเซียน community ของอาเซียนจะอยู่ได้ เสาที่หนึ่งการเมืองและความมั่นคงเสาที่สองเศรษฐกิจจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเสาที่สามเนี่ยมั่นคง เสาที่สามนั้นคือสังคมและวัฒนธรรม มนุษยธรรม ภาษา ค่านิยม ความเกื้อกูลเอื้ออาทรรู้จักซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพในความแตกต่างที่มีระหว่างกัน แต่ยึดมั่นในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่ในปริบท ของความเป็นจริง ในฐานะที่เป็นนักการทูต และก็เห็นประเด็นต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นและมันเป็นประเด็นที่ประเทศไทยต้องรับผิดชอบ ก็ต้องไปผูกโยงกับสิ่งซึ่งประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบ เรื่องค้ามนุษย์ ท่านทั้งหลาย
นอกจากนี้นายสุรินทร์ยังสนับสนุนท่าทีของมหาเธร์ โมฮัมหมัดอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่สนับสนุนให้อาเซียนละเว้นหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในต่อเมียนมาในกรณีนี้ เพราะว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทั้งหมดและอาเซียนมีความชอบธรรมเต็มที่ที่จะร่วมกดดันเมียนมาหรือกระทั่งขับออกจากประชาคมอาเซียนหากเมียนมาไม่ยอมให้ความร่วมมือแก้ไขปัญหา